กำปั้นของนักรบแปดดาวนั้นแข็งแกร่งพอพอกับรถบรรทุกหนักที่บรรทุกเต็มคันเมื่อพลังที่พลุ่งพล่านทั้งหมดรวมอยู่ที่ใบหน้าของกำปั้นที่ประกอบด้วยสี่นิ้วลมชนิดนี้น่ากลัวยิ่งกว่า ไม่ต้องพูดถึงว่า Ye Chen สามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงผลกระทบที่รุนแรงของลมแรงแม้แต่เชนเซี่ยวเจ้าที่อยู่ห่างออกไปสองเมตรก็ยังรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงคลื่นที่คล้ายกับพายุเฮอริเคนพัดใบหน้าของเขา ในขณะนี้หัวใจของเชนเซี่ยวเจ้าเต้นเป็นจังหวะและเธอไม่สามารถซ่อนความตื่นตระหนกของเธอได้และโพล่งออกมาอาจารย์เย่ระวังด้วย ก่อนที่เขาจะพูดจบเขาก็ได้ยินเสียงดังโครมครามซึ่งเป็นแรงกระแทกที่รุนแรงซึ่งทำให้แก้วหูและอวัยวะภายในของเชนเซี่ยวเจ้าเจ็บปวดจากการกระแทกครั้งใหญ่ เอส เอช ไอ เทียงกี้อยู่ข้างในได้ยินเสียงหลานสาวของเขาตะโกนและเขาไม่สนใจคำสั่งของ Ye Chen ที่ให้รออยู่ข้างหลังดังนั้นเขาจึงวิ่งออกไปอย่างกระวนกระวายเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อทั้งคุณปู่และหลานชายมองไปที่ Ye Chen และฮงฉางกิ้งพวกเขาพบว่าพวกเขายังคงอยู่ในขณะนี้ ใบหน้าของฮงฉางกิ้งนั้นดุร้ายและกำปั้นขวาของเขาก็ชกไปที่ใบหน้าของ Ye Chen อย่างแรง ในทางกลับกัน Ye Chen ดูเฉยเมยเพียงแค่ยื่นนิ้วกลางไปที่มือขวาของเขาและปัดกำปั้นของหงชางฉิงที่อยู่ตรงหน้าเขาได้อย่างง่ายดาย การแสดงออกของฮงฉางกิ้งก็เปลี่ยนจากอาฆาตและดุร้ายในเวลานี้เป็นงุนงงงุนงงตื่นตระหนก และหวาดกลัว เขาไม่อยากเชื่อเลยเมื่อเขาโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดเด็กคนนี้สามารถป้องกันมันได้อย่างง่ายดายด้วยนิ้วกลางเพียงนิ้วเดียว และท่าทางการชูนิ้วกลางก็เป็นภาษากายแบบหนึ่งที่ใช้กันทั่วโลกการเห็นท่าทางเช่นนี้ก็เท่ากับได้ยินอีกฝ่ายพูดว่าเชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยกูเป็นไอ้งี่เง่า อย่างไรก็ตามแม้จะมีการแสดงออกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่สิ่งเดียวที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปได้คือความเย่อหยิ่งและความเย่อหยิ่งก่อนหน้านี้ ขณะที่รอยยิ้มของ Ye Chen ขี้เล่นมากขึ้นหัวใจของเขาก็หวาดกลัวมากขึ้นในขณะนี้เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเพื่อหล่อเลี้ยงคอที่แห้งและเจ็บเนื่องจากความตึงเครียด จากนั้นเขาก็พึมพำโดยไม่รู้ตัวเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงฉันคือนักรบแปดดาวนักรบแปดดาว หลังจากพูดจบเขาก็เงยหน้าขึ้นและมองไปที่ Ye Chen ด้วยความกลัวคุณคุณเป็นใคร Ye Chen ยิ้มในอดีตเมื่อมีคนถามคำถามนี้กับฉันฉันมักจะบอกเขาว่าฉันเป็นคนที่เขาไม่สามารถจ่ายได้ฮงฉางกิ้งถามโดยไม่รู้ตัวแล้ว แล้วตอนนี้ล่ะ Ye Chen เย้ยหยันด้วยความดูถูกเหยียดหยามตอนนี้ฉันเป็นคนที่คุณไม่สามารถทำให้ขุ่นเคืองได้ดังนั้นทำไมถามฮงฉางกิ้งตระหนักว่าเขาถูก Ye Chen หลอกอีกครั้งแต่ในขณะนี้แม้ว่าเขาจะถูก Ye Chen หลอกแต่เขาก็ไม่มีความโกรธในใจของเขามีแต่ความกลัวเท่านั้น เนื่องจากฮงฉางกิ้งได้ตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าความแข็งแกร่งของ Ye Chen ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาอีกต่อไปแม้จะไม่ได้อยู่ในโลกใบเดียวกันก็ตาม คนโบราณกล่าวว่ารินอาจเขย่าต้นไม้ซึ่งตีความอารมณ์ของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบในเวลานี้ฮงฉางกิ้งก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวเหมือนเด็กอายุสามขวบที่ทำผิดพลาดและพูดด้วยความกลัวฉันทำให้อาจารย์เย่ขุ่นเคืองเพราะฉันไม่รู้จักไท่ซาน ฉันหวังว่ามาสเตอร์เย่จะเมตตาอัญญประกาศคู่ Ye Chen มองไปที่ฮงฉางกิ้งและพูดอย่างใจเย็นว่ามาเลยฉันจะให้โอกาสคุณถามคำถามที่คุณเพิ่งถามอีกครั้งฮงฉางกิ้งตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นรีบโค้งคำนับและพูดว่าอาจารย์เย่ฉันเหมือนมดต่อหน้าคุณฉันกล้าดียังไงมาทำให้คุณขุ่นเคืองและถามถึงตัวตนของคุณ อัญญประกาศคู่ Ye Chen พูดด้วยรอยยิ้มดูสิเมื่อคุณไม่ได้รับโอกาสคุณก็แค่พยายามทำอย่างแข็งขัน เมื่อคุณได้รับโอกาสคุณก็จะขี้ขลาดอีกครั้งไร้ประโยชน์หงเทียนซือฮงฉางกิ้งตัวสั่นด้วยความกลัวคุกเข่าลงบนพื้นพร้อมกับเสียงดังและพูดด้วยเสียงสั่นเครืออย่างตื่นตระหนกท่านอาจารย์เย่ใจเย็นใจเย็นข้าไม่กล้าอวดดีต่อหน้าท่านจริงๆขีดล่างหนึ่ง Ye Chen ยิ้มและพูดอย่างใจเย็นฉันได้ยินมาว่าคุณมาที่จินหลิงเพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับชุนตั้น หลังจากที่ฮงฉางกิ้งได้ยินหัวใจของเขาก็เต้นรัว ในขณะนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจปรากฏว่าฉันตกเป็นเป้าหมายของปรมาจารย์เย่คนนี้มาเป็นเวลานานแล้ว ฉันคิดอย่างไร้เดียงสาว่าฉันได้วางกับดักสำหรับ เอส เอช ไอ เทียงกี้แต่ฉันไม่คาดคิดว่าฉันจะถูกปรมาจารย์เย่คนนี้ใส่เข้าไปในชุดสูท ในขณะเดียวกันเขาก็สงสัยไม่ได้มีคนไม่มากที่รู้ว่าฉันมาเพื่อเอาชุนตั้นยกเว้นคนในตระกูลแอนคนเดียวที่อยู่ในตระกูลแอนในวันนั้นคือกูฉีอายี่ผู้ซึ่งนำยาวิเศษมาเพื่อช่วยแอนกิชาน เป็นไปได้ไหมว่า Ye Chen รู้จักพวกเขา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้จู่ๆสายฟ้าก็ฟาดเข้ามาในจิตใจของหงชางฉิงและทันใดนั้นเขาก็ตระหนักได้พูดอย่างสั่นสะท้านท่านอาจารย์เย่ท่านท่านคือผู้ที่สร้างยาคืนความอ่อนเยาว์ มุมปากของ Ye Chen ยกขึ้นเล็กน้อยคุณค่อนข้างฉลาด เมื่อได้ยินเช่นนี้ฮงฉางกิ้งก็ก้มศีรษะและพูดด้วยความเคารพอย่างยิ่งฮงฉางกิ้งผู้สืบเชื้อสายรุ่นที่สามสิบเก้าของไทเจิ้นดาวกราบไหว้อาจารย์ Ye Chen เม้มริมฝีปากฉันไม่ใช่สมาชิกของลัทธิเต๋าของคุณนับประสาอะไรกับปรมาจารย์ฮงฉางกิ้งรู้สึกประหลาดใจมากคุณคุณไม่ได้มาจากนิกายเต๋า แต่ศิลปะการเล่นแร่แปรธาตุเป็นความลับของนิกายเต๋า คุณสามารถปรับแต่งยาวิเศษเช่นฮุยชุนพิวได้ต้องเรียนรู้อย่างลึกซึ้งจากนิกายเต๋าเขาจะไม่เป็นสมาชิกของนิกายเต๋าได้อย่างไร Ye Chen ตะคอกการเล่นแร่แปรธาตุไม่ใช่สิทธิบัตรของลัทธิเต๋าใครบอกว่ามีเพียงนักเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้นที่สามารถปรับแต่งมันได้ ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าคุณจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ แต่การเล่นแร่แปรธาตุของคุณเชื่อถือได้หรือไม่ถ้ามันเชื่อถือได้ฉันจะช่วยชีวิตชายชราแห่งตระกูลอันวันนั้น ฉันเกรงว่าจะไม่ใช่ตาของฉันที่จะสลายเลือดและช่วยชีวิตหัวใจใช่ไหมฮงฉางกิ้งรู้สึกละอายใจก้มศีรษะและสำนึกผิดอาจารย์เย่ผิดมากฉันนั่งลงและดูท้องฟ้าแต่ฉันไม่รู้ว่ามีโลกที่สูงกว่าและกว้างขึ้นนอกประตูฉันยังคงหวังว่ามาสเตอร์เย่ไห่ฮานคือ Ye Chen นบยักหน้าอย่าพูดเลยแม้ว่าเจ้าจะไม่ใช่เด็กแต่ทัศนคติในการยอมรับความผิดพลาดนี้ค่อนข้างดี ใบหน้าชราของฮงฉางกิ้งร้อนและแดงด้วยความลำบากใจแต่เขาพูดต่อไปได้เท่านั้น ปราดกล่าวว่าการรู้ว่าข้อผิดพลาดสามารถสร้างความแตกต่างได้มากฉันมีความสามารถและการเรียนรู้เพียงเล็กน้อย แต่ฉันไม่รู้วิธีจัดการกับชนชั้นสูง ถ้าตอนนี้ฉันไม่มีทัศนคติที่ถูกต้องฉันจะเมตตาผู้ใต้บังคับบัญชาของมาสเตอร์เย่ได้อย่างไร Ye Chen พูดด้วยรอยยิ้มคุณไม่ต้องการหลอกฉันที่นี่ฉันไม่ได้บอกว่าจะแสดงความเมตตาต่อคุณ ใช่ใช่ใช่ฮงฉางกิ้งพยักหน้าและพูดด้วยความเคารพ ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ไม่มีสายตาและยั่วยุมาสเตอร์เย่ก่อนไม่ว่ามาสเตอร์เย่จะลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้อย่างไรฉันก็ไม่กล้าที่จะไม่พอใจแม้แต่น้อย Ye Chen ยิ้มเล็กน้อยพยักหน้าและพูดว่าเอาล่ะสิ่งที่คุณพูดก็ดีแล้วเราจะได้เห็นการกระทำจริงหม้อน้ำยาที่คุณใช้เป็นเดิมพันอยู่ที่ไหนเอามันออกไปฮงฉางกิ้งตกตะลึงในขณะนี้เขาดิ้นรนแทบตาย เมื่อเห็นความลังเลใจของเขา Ye Chen ก็ตะคอกและพูดว่าอะไรนะ ถึงเวลานี้แล้วเจ้าไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้หรือฮงฉางกิ้งตัวสั่นอย่างรุนแรง ในเวลานี้ในที่สุดเขาก็ตระหนักถึงความจริงนั่นคือชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายแล้วจะมีประโยชน์อะไรในการปกป้องหม้อต้มยา เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เขาก็ตัดสินใจถอดถุงผ้าออกจากร่างกายถือไว้ข้างหน้า Ye Chen ด้วยมือทั้งสองข้างที่ทำความเคารพและพูดอย่างนอบน้อม อาจารย์เย่นี่คือหม้อต้มยาที่สืบทอดกันมานานเกือบพันปีในส่วนล่างฉันขอฝากถึงมาสเตอร์เย่เพื่อเป็นการขอโทษ Ye Chen ไม่ได้หยิบถุงผ้ามาแต่มองเขาด้วยความสนใจและถามว่าคุณต้องการให้ฉันจริงๆเหรอฮงฉางกิ้งกัดฟันและพูดด้วยความเคารพใช่ฉันต้องการมอบให้กับอาจารย์เย่จริงๆ Ye Chen ถามเขาด้วยรอยยิ้มจริงหรือฮงฉางกิ้งพยักหน้าจริง Ye Chen ถามอีกครั้งคุณไม่เสียใจเลยเหรอ แม้ว่าหงชางฉิงจะรู้สึกเจ็บปวดในใจแต่เขาก็ยังพยักหน้าอย่างหนัก ไม่ฉันไม่เสียใจเลย Ye Chen